สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปอกปายเอฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซี เสียบอยสุขุสุคนเนาะอ่าสวัสดีครับมื้อนี้ผมพาแม่บ้านครับมื้อนี้พาแม่บ้านมาทัวร์อู้นสิไปทั้งพาไปทั้งทุ่งนาหมดแล้วครับเดี๋ยวถนนหนทางครับ
<laughs> ค่ะกำลังไปแล้วบ้านห้วยน้ำเที่ยงทางตรงไปเลยค่ะ
บอกไปเลยเจ้าบัดนะ
อยากเห็นค่ะอยากเห็นบ่ถ้าได้เคยเห็นค่ะก็เลยมื้อนี้ว่างๆแล้วก็เลยสิให้อั่นพ่อบ้านขี่รถผ่านมาเบิ่งว่าเอ่อองค์ปู่เพิ่นนั่นบ่ได้มามื้อนั้นเนาะ
แมนแมนที่ขอบ่เห็นจะมาจะเครื่องพี่จะขอยมา
เออ <laughs> ค่ะ
อันนี้ครับบ้านห้วยน้ำเที่ยง
นี่กับบ้านห้วยน้ำเที่ยงสี่กิโลค่ะยังบ่เคยเห็นนะคะก็เลยมื้อนี้ว่างๆก็เลยสิขี่รถผ่านมาเบิ่งซะเนาะค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดเสร็จ
อ่า เลี้ยวแล้วบ่
แล้วละบ่เนาะ
นั่นล่ะยังพันอีกแล้วแต่เท่าที่ข่อยมากก็ได้อันนี้ครับพาฝืนที่มาเบิ่งครับพาแม่บ้านมาทั่วพ่อมื้อนี้
บ่ <laughs>
การสิไปบ้านม่วงครับไปซื้อธุระก็ไปซื้อของซื้อหยังมากินนี่แหละครับ
ก็เลยสิไปบ้านม่วงมันพอดีว่าเป็นทางผ่านพอดีเนาะก็เลยแบบว่าผ่านไปดูสักหน่อยนะคะ
ครับบรรยากาศครับอ้อมขางอ้อมเอวครับอันนี้
แต่ป่าไม้ค่ะอันนี้ก็
ว้ายตะกี้มันเป็นทางแดงเนี่ยอันนี้ตอนตอนสมัยตะกี้แต่แต่เจ้าก็คอยจะบุหูจักกันดอกทางเส้นนี้
ที่พักสงฆ์บอก <laughs>
ข่อยมาตะกี้มาหาเลาะปลาปวงอยู่แถวนี้กลางค่ำกลางคืนถนนเส้นนี้เป็นทางแดงเนี่ยมันมืดบ่เด้
อืมมันบ่ทันได้มีไฟเนาะ
ถ้าผู้ใดได้มาคุยผู้สาวบ้านห้วยน้ำเที่ยงนี่ถือว่าสุดยอดมันมืด
เออ
อืมโอ้ยมีไผกล้ามาได้กลางคืน
เอาแต่ก็มีไฟทางล่ะเด้นี่นี่
แม่นมันมีแล้วเดี๋ยวนี้มันเจริญแล้ว อืม
เออ
ไปเนี่ยก็หาวังมาวังสองสามปีนี่ละวังสองสามปีที่แล้วเนี่ยไปอันตะกี้มันเป็นป่าเป็นทางแดงเด้ออยู่แถวนั้น
เออมันก็เป็นตาย้านอยู่นะมันก็นับมือมันก็แห่งสิเจริญแล้วเนาะ
แม่นนี่เด้อเดี๋ยวจะโดนหนทางกันในทางโค้งออกจากปากทางเข้ามากับประมาณโลกว่านี่นี่เห็นทั้งหน้านี่ก็ฮอดอันนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อกลมทางก็เจ้าเทสจนเบิดเลยนี่นี่เจ้าเบิ่งทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อเขาขี่มันเป็นหลุม
เออ โอ้แสดงว่าสิเจริญแล้วสะองค์ปู่เพิ่นมาอยู่เนาะ
นี่เด้
ก็มีไฟทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยก็สิเพิ่นก็สิปรับปรุงให้มันนั่นบ่เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวมันเป็นหลุม แม่น แม่นเขาเจ้าเฮ็ดเบิดถนนนั่นเขาสอเขาเจ้ามือนะ
โอ้
เดี๋ยว
เข้ามาจากปากทางนี่ประมาณโลนึงบ่
โลโลหนึ่ง
ประมาณโลโลนิดนิด
โลหนึ่งก็ฮอดเดี๋ยว
นิดนิดๆนี่แหละก็
ดูนะ
ก็ฮอดองค์ปู่เพิ่น
ปลาอย่างทำเล
ไปธุระค่ะมื้อนี้ว่าสิเข้าไปทางบ้านม่วงก็เลยก็เลยบ่เข้าเส้นทางพุ่นเนาะก็เลยโอ้ยลองลองผ่านมาเบิ่งกันองค์ปู่เบิ่งมาทางเส้นทางห้วยห้วยน้ำเที่ยงก็ได้มันมัน
แมนมาถนนเส้นนี้ อืม เดี๋ยว
มันไปได้สองสองเส้นทางเนาะ
มันเป็นได้สองทางพาจากมาเบิง
ค่ะมันไปได้สองเส้นทางก็เลยขี่ผ่านมาเบิ่ง
เออเดี๋ยวสองฝากทางนี่เลยพาจะมาเบิงได้บ่ได้พาจะมาเบิงทีได้ <laughs> บ่ได้มาหาซื้อทีเด้เออจะพามาหาซื้อที่ดินแถวนี้แต่มันแพงอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย เออ
ถ้ามันถือกับพ่ออยู่
อันนี้รถเพิ่นนั่นเพิ่นยังเฮ็ดบ่เสร็จบ่กลุ่มทาง
มันยังเป็นราคา แม่งเขาจะมาจอดนี่เด้
โอ
อืม้ บัดเอกชีพเสียโหเสียบ่อยพาไปบ้านมาหาเลาะเบิงทีบ่ทีเบิงทีเบิงทางมาซื้อที่ดินเฮ็ดหอพักบ่แม่ได้
เออเพิ่นกินเพิ่นกินข้าวกัน
อะไรเกินกินข้าวเดี๋ยวกรมทางเขาจะ
โอ้เพิ่นมาปรับปรุงให้
แม่นแม่นเบิดแล้วเนี่ย
ถนนหนทางเฮามัน
ให้มันดี
ใช้งานได้สะดวกให้มันดีขึ้นเนาะ
เออ แม่นถ้าเราคอยมาเบิ่งมาถ่ายมื้อนั้น
แต่ว่ามันมันก็น่าสิมีไฟจนหูจนฮอดอัน
บ่แน่แล้วอนาคตอาจสิเป็นไฟเหลืองขึ้นเบิดเลยไฟอันไฟผีหลอกแหละเขาก็สิส่องมา
บ้านห้วยน้ำเที่ยงเนาะ อื ม แม่น
บ่ถ้าเฮ็ดก็สิบ่เฮ็ดมาเขาเจ้าก็จะไปเฮ็ดแถวนี้ล่ะบ่งลานหลวงปู่อยู่นี่ล่ะความคิดว่าให้เด้เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดหลุมใหม่
โอ้
แต่บ่แน่ถ้ามันเฮ็ดแล้วๆยังบ่เซาเขาจะอาจสิเอาถนนนั้นบักสิบเซนมาแลดลาดทับมันสิคักได้บ่
โอ้อันนี้อันนี้กับป้ายางโอ้อันนี้
นี่เด้ๆๆอันที่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ไว้ให้ตาเซา
อันนี้ป้ายางที่ว่าเพิ่นนั่นให้เช่านะบ่อันนี้
แม่นเจ้าก็คือมาเซาให้ข่อยขายหมูนั่นอยู่อยู่บังนี้
อ๋อ ขายแต่อยู่เฮือนได้ก็พอแล้วค่ะโอ้ได้ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วโอ้ได้เห็นแล้วสาธุสาธุเด้อให้ลูกหลานค้าขายร่ำรวย
เออเฮ็ดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่น
<laughs> อยู่ดีมีแฮงให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะสาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ ยวเพิ่นเฮ็ด
ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วฮันดี
เดี๋ยวถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันเพิ่นเพิ่นเบิ่ง
เออขี่รถผ่านมีโอกาสผ่านมาค่ะ
แต่ว่าเพิ่นยังพันได้ต่อ จะว่าใหญ่อยู่บ่
อืม กะใหญ่อยู่เด้
อันเดี๋ยวเพิ่นยังพันได้ต่อ
อื
เอาเข้ามา
ม
นี่ครับ เอ้ผ่านแล้ว
เออ
เดี๋ยว นี่ก็ไปบรรทวนน้ำเที่ยง
จะอันตรงไปก็เป็นบ้านห้วยน้ำเที่ยงบอก
แม่นมันจะเป็นร้านโบแดงในทางหน้านี่ถ่ายไปเรื่อยให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเลย
เป็นเป็นหนองบัวแดงบอก
เออเราอีน้อง เอฟ ซี เพิ่นก็จะเบิ่งหนทางเนาะ YouTube บางช่องเพิ่นอาจจะยังบ่ได้ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศจังซี่
เบิ่งบรรยาบรรยากาศข้างทางค่ะมีแต่ป่า
นี่ก็ได้ เออ นี่ปลามีแต่ปลามันเขาเฮ็ดมัน
<laughs> อนาคตก็สิบ่เป็นป่าดอก
วายบ่แน่เลยเดี๋ยวเขาเจ้าปลูกเก็บมันแล้วเดี๋ยวบ่เกินอีก
เนาะ บ่แน่เด้
สี่ห้า เดือนนี่เขาเจ้าขายมันแล้วมันก็เป็นป่าเลยบัดมันก็หล่นเลยบัด
ค่ะ แปลนแล้วบัดเดี๋ยว
แปลนบ่แน่เลยมีหมอลำซิ่งลงเบิดแหละแถวนี้นะ
อืม
อืมนั่นเด้
บ่ค่อยได้มาเด้อค่ะเส้นทางนี้ส่วนมากก็จะออก
เส้นทางใหญ่
เส้นเส้นทางหลักเลยค่ะ
เส้นหลักเลย
ส่วนมากหนูไปบ้านม่วงก็มีแต่เข้าเส้นทางหลักเลยค่ะบ่ค่อยได้มาทางนี้มื้อนี้อยากมามาเบิ่งค่ะก็เลย ขอติดรถเพิ่นมาไปธุระนำค่ะ
เดี๋ยวไปทางหน้านะถ่ายพี่น้องอีกทีเบิ่งเดี๋ยว
เออไปทางนาก็สิเป็นห้วยน้ำเที่ยง
เออทำห้วยน้ำเที่ยงกันนะ
บ้านห้วยน้ำเที่ยง
เดี๋ยวที่ขามสะพานขามสะพานลอดตอนไปก็คือบันห้วยน้ำเที่ยงจำปากับห้วยน้ำเที่ยงสิตัดกันแค่นี่นี่นี่บอกสะพานนี่นั่นอันที่เขาอยู่นี่เขตบ้านจำปาดงนี่นี่จำปาดง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ผ่านสะพานไปปุ๊บก็เป็น
แม้ขามสะพานไปสิเป็นบ้านห้วยน้ำเที่ยงเลยนี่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 เด้
ห้วยน้ำเที่ยง เออ
นี่เด้
ห้วยผักกูด
นี่
อ๋ออันนี้บอกทะเลบัว
เออเชื่อมรอยต่อระหว่างจำปาดงกับห้วยน้ำเที่ยงเด้
อ๋ออันนี้เป็นเป็นหนองบัวเนาะโอ้หนองหนองบัวใหญ่เด้
เออท้อง บัวแดงอันนี้ขามาปุ๊บนี่กระโดดขามาหอดบ้านห้วยน้ำเที่ยงแล้วบัดนี้
อ๋อ สองฝั่งก็จะเป็นหนองบัวอันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นหนองบัว
เด้น้องบัว แม่นตะกี้เป็นปลาสะ ทางอันนี้ตะกี้เป็นอันขัวไม้เด้อันนี้ตะกี้นะ
อืม
อืมอันนี้
บ่ค่อยได้มาทางนี้
อันนี้
<laughs> อันนี้เพิ่นก็ดำนากันโอ้พูดนะโอ้ยอีตนเพิ่นเนาะแดดฮ้อนค่ะ
อืม เจ้ากระดำให้ดำหน้า
เออ
นี่ บรรยากาศ
อยู่แบบชีวิตแบบ บ้านๆวิถีชีวิต
อืมภูมิปัญญาชาวบ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดเนาะอันนี้
บ้านบ้านเฮาเนาะ
อืม
แบบนี้เบิด ดำไห้ฮอดยามดำไห้ดำนากันได้ดำไห้ดำนา
เจ้าเฮ็ดหน้าเป็นอยู่บ่
เป็ดแล้วเนาะลูกสาวนาเฮ้ย ลูกสาวนากับเฮ็ดนาเป็นแล้วเนาะ
เออคอยบ่เคย
มาอยู่นำ
คอยบ่เคยดำนาเทื่อ
พ่อบ้านเพิ่นก็บ่ได้พาเฮ็ดนาเพิ่นพาค้าขายก็ได้ค้าขายนำเพิ่น เด็กจะฮอดโรงเรียนบ้านนั้น ห้วยน้ำเที่ยงเนาะนี่เนาะมี
เขานี่คือเขาบนหัวน้ำเที่ยงจากหัวน้ำเที่ยง ไปวัดจำปาดงองค์ปู่นี่อยู่ระหว่างกึ่งกลาง
แม่นกึ่งกลางระหว่างบ้านห้วยน้ำเที่ยงกับเอ่อบ้านจำปาดงเนาะ
แม่นทั้งพุ่นกับมาโลทั้งพี่กับมาโลแบ่งกันคนละครึ่งอืมอยู่ระหว่างกึ่งกลางพอดี
ค่ะอยู่ กึ่งกลางพอดี
อันนี้
เออโอ้ดีใจดีใจค่ะได้มีโอกาสได้ผ่านมาเบิ่งปกติหนูก็สิออกเส้นหลักทางพูนล่ะสิบ่ได้ค่อยผ่านเข้ามาทางนี้
นี่คือนี่ นี่
เพราะว่าถนนมันสิเป็นหลุมเนาะบ่ค่อยได้มาแต่บัดนี้ก็มีกรมทางเพิ่นมาพัฒนา
แม่นมันเป็นหลุม อืม แม่น
เอ่อให้มันรถผ่านสะดวกเนาะปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็สิเริ่มสิโอเคขึ้นเริ่ม
เดี๋ยวแม่นเดี๋ยว เดี๋ยว
สิเจริญขึ้นเรื่อยๆล่ะอะเนาะว่าได้อันนี้ฮอดแล้ว
แม่น เดี๋ยว เนี่ย
บ้านห้วยน้ำเที่ยง
นี่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยงนี่ระหว่างกึ่งกลางโลโลครึ่งกับโลครึ่งเจอกันเนาะเออมันก็เป็นสามพอดีครึ่งกับครึ่ง
เออ
จากจำปาดงมากึ่ง
อยู่กึ่งหลวงปู่เพิ่นปู่ปู่ปาริจิตเพิ่นอยู่กึ่งกลางพอดีเนาะ
แม่นระหว่างกึ่งกลางพอดีเลยครึ่งกับครึ่งอันนี้ก็โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยงนี่อันนี้ ห้วยน้ำเที่ยง
อืมอันนี้โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยง
บ้านเขาเจ้าอาจสิบ่เป็นบ้านใหญ่ แต่ว่า เด็กน้อยนักเรียนก็จะคนจะคอยมาส่งหมูแต่เขาเขาเจ้าก็สั่งหมูมื้อละสิบโลยี่สิบโลก็บ่เกินนี่โรงเรียนอันเด็กน้อยนักเรียนหลายแต่ว่าบ้านนี้เขาเจ้าสามัคคีกันแท้เด้เออ
ก็สิ บ้านเล็กๆแต่ก็สามัคคีกัน
บ้านนี้น้อยแต่เขาสามัคคีกันควบคุมกันได้เออ
คือบ้านจำปาแหละเขาก็เป็นบ้านเล็กๆเขาก็สามัคคีกัน
แม่น เขาปั้นเล็กๆเขาสามัคคีกัน
ร่วมใจกันในนี่บัดนี้เพิ่นก็ดำนา
ร่วมใจกัน อืม
โอ้
เดี๋ยวเอาไปนะ
สบายหูสบายตาค่ะแนมเบิ่งเขียวๆแม่น
เออบ่ต้องไปคิดยากเบิ่งส่องผมบ่ต้องปวดหัวบ่ต้องซีเรียส เออ
สบายสบายคลายเครียดค่ะช่องเสี่ยบอยหมูสดค่ะบอบอซีเรียสค่ะ ไม่ซีเรียส
เดี๋ยวอ้าวนี่เด้อเพิ่นมาซื้อเดี๋ยวเพิ่นก็มาจอดอยู่
เดี๋ยวเพิ่นมาซื้อของ
ร้านค้าเพิ่น
เพิ่นไปซื้อหมูนะมังหันนะบะ
เออเพิ่นที่ว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงหั่นเด้ผมก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอกเออเพิ่นไปซื้อ
อ๋อ เพิ่นเพิ่นไปซื้อหมูนำเนาะ
อืม อืม อืม
แม่ปุ๋ยพาไป
แม่ปุ๋ยพาไปแต่ว่าเฮาก็ บ่ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นบ้านใดเนาะก็เลยสอเพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวให้ยูทูบเบอร์เพิ่นว่า
อืม
มาแต่ตังบ่หรือมันไสน่ะเพิ่นก็บ่บ่ได้สอเพิ่นครับ มาซื้อหมูซ้ำแปดร้อยกว่าบาทเพิ่นเด้อแล้วมาซื้อข้อยก็ตกใจเนาะมาซื้อหลายเด้
ถนน
ซื้อมาเฮ็ดกับเขาแล้ววะเออเอามาหาก็บ่ฮู้จักซื้อเพิ่นดอกมาแต่ไกลอยู่แม่ปุ๋ยแล้ววะ นั่นดิ
อันนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งให้สบายหูสบายตาเนาะค่ะเนาะเรื่อยๆ เบิ่ง บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ
เด้
อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครค่ะช่วงนี้เพิ่นก็ดำให้ดำนา
บรรยากาศนะเด้
ถ่ายอันนี้คือถ่ายบรรยากาศเนาะ
เอออันนี้คือถ่ายบรรยากาศได้ซ่องมื้อนี้ยังบ่ทันได้ห้าแต่คิดฮอดอยู่ดอกเชฟยันเพิ่นมาล่ากันแล้วล่ะมื้อเช้าเดี๋ยวโอ้สิเมื่อแล้วเด้อล่ะวะ
อ่ะ เอาเห็นรถเพิ่นขี่ไก่แล้วเด้เมื่อกี้ก็พี่มานะไปแล้วโอ้ยแบบ
เออมันสิไป
บายบายเสื้อเพิ่นอยู่
มุกดาหารแล้ววะสิไปจังหวัดมุกดาหารแล้วก็สิไปกรุงเทพเพิ่นวะเพิ่นมาบอกแล้วล่ะเมื่อคืนแต่บ่ได้ไปนำเพิ่นเพิ่นไปกินร้านเนื้อย่างเพิ่นวะไปสอนแล้วมื้อเช้าเพิ่นว่าเอาเจ้าคือบ่ถ่ายบรรยากาศรีวิวล่ะบนอันเนื้อย่างแล้ววะโอ้ยเขาเปิดเพลงเพิ่นว่า
อืม
อย่ามันเขาลิขสิทธิ์ก็บ่กล้าไปบอกเขาแล้วแล้ววะเออจักฟังเพลงฝรั่งจักเพลงใครเขาเปิดอยู่ร้านเนื้อย่างเขาเอาบลูทูธเขาไปดังเปิดอยู่โต๊ะข้างๆแล้ววะ
อันจากนี้ไปฮอดปากทางเนี่ยจากโลเหรอ
โอ้สี่หาโลพอเด้อ
สี่ห้าโลพุ่นเนาะ
มันก็สิไปเชื่อมต่อใส่กับบ้านห้วยน้ำเที่ยงอืมถนนเส้นนี้
อ๋อถนนเส้นอันเส้นหลักเลยจะออกไปนี่ก็จะเจอเส้นหลักแล้วก็เข้ากับเข้าอะอำเภอบ้านเลี้ยวสะเลี้ยวขวาเนาะ
แมน แมน เลี้ยวขวาไปนี่เลี้ยวขวาอำเภอบ้านม่วงมันไปได้สองทางครับพี่น้อง
เข้าอำเภอบ้านม่วงเลย
เอฟซี
ค่ะ
มาแต่ว่าแนะนำถ้ามาพักอยู่ทางอำเภอบ้านม่วงสมมติถ้าอยากมามาเที่ยวองค์ปู่เขาเนี่ยไปพักอยู่บ้านม่วงก็บ่ต้องไปถนนเส้นพุ่นก็ได้มาถนนเส้นนี้ก็ได้นี่
เลี้ยวเข้าอัน
มันก็จะไปเชื่อมใส่กับมาจากบ้านม่วงถนนเส้นนี้
เลี้ยวเข้ามาบ้านห้วยน้ำเที่ยงนี่เนาะ
แม่นมันก็สิทะลุบ่องนี้เลยเขาบนถนนน้ำเที่ยง
ค่ะ
ถนนเส้นนี้ตะกี้มันทางแดงแต่ถ้าเขาจะมาเฮ็ดใหม่ลาดยางเดี๋ยวบ่เคยมาจักเทื่อ แต่ข่อยก็ตัดสินใจมาบางปีสองปีแล้วข่อยก็เลยฮู้ว่าถนนเส้นนี้ก็มันเชื่อมใส่กัน มันเป็นเส้นทางหนีตำรวจ อ่าถ้าจะเป็นตำรวจทั้งบ้านม่วงนี่จับบวกกันนอกหรือจับจังไดนี่สิลัดเข้าไปนี่
ลัดออกมานี่แมันบ่
ลัดออกมานี่
เออ
แต่ว่าถ้าถ้ายังไปจับอยู่บ่งนี้อีกมันก็มีบ่งลัดเข้าไปอีกมันสิไปออกทางพูน
เพราะว่าคือบ่เคยอั่นบ่ได้มาผัดคือหูจักทางลัดทางพุ้นทางพีอยู่
เอามันก็ย้อนมามาเทือสองเทือมันก็เลยหูจักคอยขี่รถยนต์มาเปิดเพลงมาบ่มีใบขับขี่มันสิมีทางลัดไปอีก
พี่น้องเอ้ย
ลัดหนีตำรวจ ถนนเส้นไหน
บ่ค่อยได้มาเพิ่นว่า
อ่า
หาหูจักทางลัดทุกซอกทุกซอย <laughs> ว่าแล้ว
ถนนเส้นนี้หูจักเบิดถ้าเป็นตำรวจตั้งด่านอยู่หมดแต่ว่ามันสิเขาพูดทางมันดงบัดไม้ผมโค้งแต่ว่าก็ใช้เวลาอีกเพิ่มออกไปอีก สามสี่ กิโล มอเตอร์ไซค์เขาเจ้าพาไปมือเขาเจ้าหนีตำรวจตำรวจจำบอกกันนอกเขาก็บอกไปถนนเส้นนี้มันเป็นมันมีทางหนีที่ไรอยู่เนาะ นั่นแหละ รับร้อยสองร้อยพุ่นเนาะตัดหนีตัว อ่าอ่ะโอเคสต็อปไปก่อนนะครับเนาะ
เอา
อ่าเดี๋ยวครับนี่หลังจากมันสิฮอดเส้นทางมันบาดนะครับเนาะนี่ ไปเส้นทางเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมสิบอกวิธีทางนี้ที่ไรถ้าบ่เขาบันม่วงใช่ไหมตำรวจจับอยู่บันม่วงให้ให้เขามาถนนเส้นนี่
ไปนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะมีทางออกอยู่มันสิไปเชื่อมใส่กับบ้านหวานอืมถ้าแม่นพี่น้องมาแล้วโอ๊ยลืมใบขับขี่แล้วนี่ตำรวจตั้งด่าน ให้ขี่ย้อนกลับเข้ามา มาเข้าถนนเส้นนี้นี่นี่นี่เลี้ยวขวานี่นี่นี่
ไปเลี้ยวขวานี่บ่
นี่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 
โอ
จะท้ายเข้าไป้นี่นี่
เออเอออะไรเด้
เลี้ยวเข้าไป นี่นี่นี่ถนนเส้นนี้คือมันสิไปเชื่อมต่อใส่กับบ้านหวาน นี่บ้านหวานนี่นี่บ้านหวานนี่นี่นี่ถนนเส้นนี้ ขี่ก็ไปตรงเรื่อยๆป้าเรื่อยๆมันจะไปเชื่อมบ้านหวานไปฮอดบ้านหวานแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าบ้านม่วงอืมถ้าแม่นตำรวจตั้งด่านอยู่บ่งทางหน้าก็จะเข้าบ้านม่วงให้มาถนนเส้นนี้มันสิไปเชื่อมต่อใส่กันอืมนี่คือทางหนีทีไร
อ๋อ ลัดมานี่เลยแม่นบ่
หนีตำรวจเอ่อตำรวจจับหมวกกันน็อกหรือใบขับขี่ลืมมามาโอ้ยมาเที่ยวนาลุงพลบัด บ่ได้ถือกระเป๋าบ่ได้ถือใบขับขี่มาให้มาถนนเส้นนั้น
อืม
มันสิเชื่อมต่อกันเลย
อืม
อืม อ่านี่ครับ หลังจากที่ขี่รถออกมาประมาณหาสี่กิโลมันจะมาเชื่อมต่อใส่กับถนนเส้นนี้ครับอ่ะทางหน้านี่ผมสิถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะยังบ่เคยเห็นว่าถนนจาก ลานองค์ปู่ปริจิตมามาเชื่อมต่อใส่กับบ้านม่วงนี่สิเป็นจังไดนี่ครับ เขาสิมาเจอสามแยกนี่สามแยกไงอ่าทาย อ่าไปทางซ้ายครับอ่ามือกล้องสากไปทางซ้าย
ใช
นี่ทางซ้ายนี่นี่ทางซ้ายอายไปให้พี่น้องเบิ่งเออนี่ทางซ้ายนี่สิไปทางบ้านกุลคำไปบ้านทางบ้านกุลคำนี่ครับถนนเส้นนี้อ่าทายไปลองไปพี่น้องเบิ่ง
่ อ่ะเลี้ยวขวาก็คือ
เลี้ยวขวาจะเข้าอำเภอบ้านม่วงนี่ครับ
เข้าบ้านม่วงค่ะ
นี่มันมันสิเชื่อมต่อใส่กันนี่เด้นี่นี่ท้ายข้างหลังนี่ท้ายไปข้างหลังพี่น้องเบิ่งนี่ครับอืมบ่บ่ได้ไปให้ซอกเบิ่งรถเบนซ์เด้อไอ้เบิ่งถนนอันเชื่อมออกไปพุ่น
เออ เออ
อันเด้เด้อันเด้เด้ อันนี้อันนี้ที่เราไปเนี่ยคือคู่หนุ่ยคู่หนุ่ยบ้านห้วยน้ำเที่ยงเด้ที่เราขี่ไปไป
ค่ะเพิ่นเพิ่นเป็นอาจารย์นั่นอยู่
เพิ่นเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยง
โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยง
อืมเดี๋ยวเพิ่นไป
โอ้เพิ่นคือได้ขี่เบนซ์งามแท้เนาะ
ลง ใส่โอ้ยเจ้าก็ได้เอาซ้ำนี่ละวาสนาเขามีซ้ำนี่อืม ได้ขี่แอคคอร์ดนี่ก็โก้ปัญหาแล้วรถเบนซ์เขาก็จะไปเอาดอกเขาสิ
อืม
บ่มีวาสนาคือเพิ่นแต่ก็บ่แน่อนาคตเออข่อยสิพาเจ้าซื้อขี่ข่อยแต่ข่อยบ่มักข่อยมักรถคือแอลผาดรถตู้ไปจังซี่
บอกเออ
เออ เอาเจ้าถาเบิ่งรถวาสนาข่อยเกิดชาตินึงข่อยต้องซื้อให้เจ้าขี่ให้ได้
สาธุ
เออเจ้าอย่าไปคิดน้อยตามใจว่าผู้อื่นเขาเจ้าได้ขี่อืม
โอ้ยบ่ได้คิดดอก
เอาล่ะทำความมีเฮาต้องโคตรต้องมีความฝัน
แม่น
สักมื้อนึงเจ้าใจเย็นๆโลด
เดี๋ยวบ่บ่แน่มื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวค่อยถูกลอตเตอรี่เด้อซั่นนะ
โอ้เราเล่นว่าหัวครับครอบครัวนี่คนเฮาก็มีความฝันครับอืม
เออ แม่นแม่นมีความฝันแค่ฝันว่าสิถูกรางวัลลอตรางวัลที่หนึ่งนี่ก็โอ้ยมีความสุขเลยนะคะนอนฝันนอนคิดก็แค่คิดก็มีความสุขนะคะเนาะเฮาอย่าไปซีเรียสเถอะค่ะ
อืม
คือหนูกับเอ่อเฮียบอยนี่ซีซีบอซีเรียสค่ะพยายามแบบอะไรที่มันไม่
อืม
ไม่คิดอะไรที่มันซีเรียสอะไรที่มันหนักใจอะไรที่มันไม่ไม่สบายใจเราจะไม่ค่อยมาคิดนำ
เด้
มาคิดใส่ในใจค่ะ
เด้เด้
ค่ะ
มีปลาข้าเข่าเนี่ยสิเป็นก็คือบอกไปรีวิวรีสอร์ทให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็บอกไปยังดอกอาคีพานเบิ่งเดี๋ยวสักมื้อเดี๋ยวผมสิบ่ลงรายละเอียดว่ามันมีรีสอร์ทบางใดแน่ว่าปิดแต่พักอยู่แถวบ้านม่วงเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี บ่อยากพักอยู่แถวบ้านผมนะอยากมาพักรีสอร์ทก็ได้ นี่นี่นี่ทั้งหน้าเนี่ยเอาถ่ายแต่รีสอร์ทเดี๋ยวก็พอแล้วข่อยบ่เคยมาเด้อแต่ข่อยเห็นป้ายมันซื่อๆ <laughs> นี่เมลตี้
อ่าอันนี้คือรีสอร์ท
รีสอร์ทนี่ทางในสิมีป่าบักขามสวนบักขามมีอยู่ประมาณเจ็ดห้องอยู่ทางในนี่
อ่าบ่เคยมาหูจักฮอดรายละเอียดว่าเจ็ดห้องพุ่น
เออรีสอร์ท บอนี่เขาเจ้าเฮ็ดไหมนี่เมเมลตี้นี่เข้าไปทางในนี่รีสอร์ทแต่ก็ไม่เป็นป่าบักขามเขาเจ้าเฮ็ดไหมแล้วเมลตี้บ้านม่วง
อันนี้ก็รีวิวเนาะค่ะเนาะ เพื่อ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมากับมาพักได้ค่ะ
แม่แม่รีสอร์ทนั่นแหละ รีสอร์ทบ้านม่วงทางเขา
รีสอร์ทบ้านม่วง
เอาเป็นยังไงกันหรือสิท้ายไปให้พี่น้องอีที่เบิ่งบรรยากาศทางบ้านม่วงพร้อมบอก
พอแล้ว ฮอดแล้วมั้งเดี๋ยวบ่
สิฮอดแล้ว
เออโอเค
อ่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องอีที่เบิ่งทางบ้านม่วง อ่านี่ครับถึง ถึงบ้านม่วงพอดีนะครับเนาะอ่าพอดีมาธุระพ่อทางอำเภอบ้านม่วงนี่ครับพาแม่บ้านเพิ่นมา ธนาคารออมสินนะครับเนาะนี่ครับเพิ่นก็เข้าไปแล้วผมกระถ่าอยู่ทางในนี่แหละ อ่า อ่านี่ครับมาฮอดแล้วนะครับเนาะอ่ะ เป็นยังไงคลิปนี้เนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักบรรยากาศที่ผมกับอันเจนกคนสวยเนาะครับเนาะเออพากันขี่รถมากอะ รีวิว ถ่ายบรรยากาศทั้งอัน ทั้งทุ่งนาแน่ก็ไหลมาเรื่อยๆปากฮอดปากทางทางเขาทางลัดออกจากกันทุ่งนามามาฮอดเชื่อมใส่กับถนนนี่เนาะอ่าเดี๋ยวมื้อใดว่างๆผมสิมารีวิวเจาะลึกอีกจักหน่อยนึงนะครับเนาะบ่องอยู่บ่องพักบัดนี้ผมสิมาถ่ายรีสอร์ทอืมบ่องใดเป็นตาพักแน่อยู่ทางอำเภอบ้านม่วงบ่องใดบ่องใดแน่เนาะผมสิได้มาขออนุญาตเพิ่นถ่าย ลงรายละเอียดลึกกว่านี้อีกให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะว่าบ่องใดเวลาองค์ปู่เพิ่นแล้วแล้วอืมบ่องพักในอำเภอบ้านม่วงนี่บ่องใดเป็นตาคักเป็นตาคักผมรู้จักเกือบเบิดว่าครับอืมบ่องพักอยู่อำเภอบ้านม่วงนี่บ่องใดมันคักบ่คักเนาะผมสิได้มาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะอ้าวเป็นจังไดมักคลิปนี้หรือเป็นจังไดอยากให้เสี่ยบอยไปรีวิวบ่องใดอีกแน่ให้ใต้คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะอ่าขอกราบสวัสดีครับ